สำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม เชิญเที่ยวงานแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ้าทอกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง กับงานมหกรรมผ้าทอร้อยแก่นสารสิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมแฟชั่นผ้าทออีสานกลาง จากอแมนด้า ชาลิสา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ การแสดงมินิคอนเสิร์ตจากเก่งทัชยะ ภายในงานพบกับการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ทั้งกาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ชมแฟชั่นโชว์ มนต์เสน่ห์ผ้าทออีสานกลางทุกวัน และยังมีการจัดนิทรรศการ display วิถีผ้าทออีสานกลาง การแสดงวัฒนธรรมอีสาน การแสดงของศิลปิน สินค้าราคาพิเศษ พร้อมลุ้นโชค รางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว และลุ้นรางวัลทองคำ พลาดไม่ได้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ณ ลานรอยัลพาร์คชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค